กลับมาแล้วเหรอไอ้ตัวปัญหา ที่พ่อเป็นแบบนี้ก็เพราะ
พ่ออยู่ไหน
อยู่ในห้องนู่น
พ่อครับ
ลูกรัก กลับมาเงินหมดหรือยังไงลูก ทำไมไม่โทรบอกพ่อล่ะ
เออ
กลับมาเสียเวลาเรียนเปล่าๆลูกรู้ไหม
คือว่า
ถ้าหนูไม่โทรบอกลูกรักของพ่อว่าพ่อไม่สบาย ลูกรักของพ่อก็คงไม่กลับมาหรอกค่ะ
นี่นี่ <coughs> แกก็พูดเกินไป พ่อเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาธรรมดาเองลูก กินยาสองสามวันก็หายแล้ว
พ่อก็บอกลูกรักของพ่อไปสิคะว่าพ่อเป็นมะเร็งอะ
พ่อเป็นมะเร็งเหรอครับ พ่อเป็นหนักขนาดเนี้ยทำไมพ่อไม่บอกผม
เอาละเอาละเอาละไหนๆพวกแกก็รู้ความจริงกันหมดแล้ว วิน งั้นพ่อขออยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับลูกๆทุกคน สักครั้งเถอะลูก
พี่ทำอะไรอ่ะ พี่เอาของเน่าๆไว้ข้างล่าง เอาของดีๆไว้ข้างบนแบบเนี้ย เท่ากับทุจริตคดโกงคอร์รัปชันเลยดิพี่
แล้วไงวะ ถ้าห่วงแต่ทุจริตอยู่ แล้วเมื่อไหร่จะรวยวะ
แล้วพี่คิดว่าพี่ทำอย่างเงี้ย มันจะรวยเหรอพี่
แกจะเอาอะไรมากมายวะ พ่อมีที่ดินที่ตั้งแยะ ได้มารวยเละ
พี่ฝนพี่วิน พ่อเรียกขึ้นมาหา พ่อเรียกพวกเรามามีอะไรไหมครับ
พ่อคิดว่ามันคงจะได้เวลาแล้วล่ะลูกๆ ที่พ่อจะต้องแบ่งมรดกและสมบัติของพ่อให้กับลูกๆทุกคน แต่ พ่อจะแบ่งสมบัติให้กับคนที่อยากจะได้มันจริงๆ
แล้วพ่อรู้ได้ยังไงคะว่ามีคนที่อยากได้
เรื่องนั้นลูกๆไม่ต้องเป็นกังวลไป พ่อได้เตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้ว หยิบไปคนละเมล็ดสิ
นี่เหรอคะสมบัติของพ่อ
ฮึ นี่แหละ คือเมล็ดวิเศษ ที่จะเป็นตัวชี้ชะตาว่า ลูกๆคนใดจะได้รับมรดกของพ่อไปนั่นเอง
แล้วมันจะชี้จะตายยังไงล่ะครับ
เมล็ดเนี้ย พ่อให้กับทุกๆคนไป ถ้าลูกคนไหน สามารถปลูก และดูแลมันจนงอกเงยได้ คนนั้น ก็เหมาะสมที่จะได้รับมรดกของพ่อไปในที่สุดไง วินครับ ทำไมต้นไม้ของวินถึง ไม่เจริญเติบโตอย่างพวกพี่น้องของวินล่ะ
เพราะมันไม่มีความตั้งใจไงล่ะคะพ่อ
หนูตั้งหน้าตั้งตารดน้ำตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยค่ะพ่อ
อืม แล้วลูกล่ะ
หนูมุ่งมั่นตั้งใจเพื่อจะดูแลต้นไม้ของพ่อ เพื่อให้พ่อรู้ว่าหนูอยากได้สมบัติของพ่อค่ะ
อืม
ผมก็ใส่ปุ๋ยถามเพื่อนถามเพื่อนในเฟซบุ๊กถึงวิธีการปลูกครับพ่อ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
พ่อครับ ผมตั้งใจเฝ้าดูแลเมล็ดของพ่ออย่างดี ทั้งรดน้ำ ใส่ปุ๋ย เช้าเย็น แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าเมล็ดของพ่อ จะเจริญงอกงามขึ้นมาอย่างใด ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากได้สมบัติของพ่อนะครับ
อย่าคิดนะว่าแกเป็นลูกรักของพ่อ และแกจะได้สมบัติของพ่อไปได้ง่ายๆ
เอาละเอาละ ไม่มีใครทั้งนั้นที่จะเป็นลูกรักของพ่อ เข้าใจไหมลูก แล้วพ่อจะถามลูกๆทั้งสามว่า มั่นใจกันไหมว่า ลูกทั้งสามปลูกต้นไม้ของพ่อ ด้วยกับความจริงใจ
มั่นใจครับพ่อ
อ่า ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พ่อมีความจริงจะบอก เมล็ดวิเศษของพ่อที่ได้ให้กับลูกๆทุกคนไปนั้นจริงๆแล้ว มันไม่สามารถที่จะปลูกขึ้นมาอย่างที่พวกเจ้าทำกันหรอก เพราะอะไรน่ะล่ะ ก่อนที่พ่อจะนำเมล็ดวิเศษมาให้กับลูกๆทุกคน พ่อได้นำเมล็ดนั้นไปคั่วในกระทะร้อนๆ จนไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสามารถปลูก แล้วขึ้นมาแบบที่พวกเจ้าทำกันได้หรอก พ่อก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าลูกๆทั้งสามวิเศษมาจากไหน ที่สามารถปลูกเมล็ดวิเศษของพ่อ ให้ขึ้นและงอกเงยดังที่พวกเจ้าทำกันได้ ลูกๆครับ ความเจริญที่ได้มาจากการคดโกงนั้นน่ะ มันไม่ยั่งยืนหรอก ไม่นานความเจริญที่ได้มาจากการ คดโกง ได้มาจากสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ มันก็จะมลายหายไปในไม่ช้า เราควรจะสุจริต ซื่อสัตย์ สิ่งนั้นแหละ จะยั่งยืนอยู่กับเรา ลูกจำไว้ พ่อรักลูกทุกคนนะ
พ่อครับ
ว่าไงครับ
พ่อจะโกรธพวกพี่ๆเขาไหมครับ กับสิ่งที่พี่เขาทำลงไปอะครับ
มันก็ต้องโกรธเป็นเรื่องอยู่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะลูก พ่อน่ะ ถ้าหากเห็นลูกสำนึกผิด พ่อก็ให้อภัยได้เสมอ แต่วินลูก จำไว้ คนที่คดโกงอ่ะ อย่างไรชีวิตของเขาก็จะไม่พบความเจริญอยู่แล้วล่ะ จำไว้นะลูกรัก